ก็ร้องได้บิ๊กเราไม่ใช่เหรอมั่นใจไหมล่ะถ้ามั่นใจค่อยร้องถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องร้องที่โชว์เลย ร้องเลย ยังไม่เสียงคนลือ เขาเศร้าลือแล้วซูเมอร์นี่ เขาเศร้าลือแล้ว
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของยีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ กับพ่อใหญ่ยม JO1 นี่แหละพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ พ่อกับลูกเพิ่นก็ปรึกษาสคริปต์เพลงกันพี่น้อง พ่อโจว่าอย่าเอาแต่เพลงเก่าหลายว่าซั่น เสียงคนลือนี่เศร้าได้แล้วว่าซั่นเขาเศร้าลือแล้วว่าซั่น <laughs> เพิ่นสิเอาเพลงบุษบาซะเด้มื้อนี้ อีหล่าร้องม่วนม่วนพี่น้องเพลงบุษบาเนาะได้ฟังบ่เมื่อคืนนี่นะฮะอีหล่าร้องโอ้สุดยอดเลยนะครับเขาก็ร้องเสียงน้องพอดีเลยเพลงนี้นะฮะ ม่วนอีหลีว่าน่ะไปเพลงนี้พี่น้องเอามาฟังบัดนี้มาฟังว่าพ่อโจเว้ากับลูกเพิ่นเว้ากันจังใดนะฮะ ก็สิมีแต่เพลงใหม่ๆล่ะครับบัดนี้ พ่อโจว่าเอาเพลงใหม่ๆดังๆมาร้องว่าซั่นเพลงที่มีกระแสเนาะแฟนคลับแฟน FC ก็สิได้นิยมชมชอบแม่นบ่พี่น้องเอามาฟังเบิ่งพ่อโจเว้ากับอีหล่าเชิญครับ
โคตรหลายอีหลีพี่น้องครับวันนี้ครับ ไม่คิดว่าฟ้าฝนจะเป็น
ลองเลย ลองเลยบิ๊กไปแล้ว intro ไม่เป็นไรลูก ก็ร้องได้บิ๊กเราไม่ใช่เหรอมั่นใจไหมล่ะถ้ามั่นใจค่อยร้องถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องร้องที่โชว์เลย ร้องเลย ยังไม่ เสียงคนลือ เขาเศร้าลือแล้วซูเมอร์นี่ เขาเศร้าลือแล้ว มันต้องเพลงใหม่ๆที่เป็นว่าล่ะ ไป
คือบุษบาลงฟ้า คนละบุษบาเนาะ
เสียงคนลือ
พี่น้องคันแม่นบอสโจเป็นกระเทยคือคักเนาะพี่น้องเนาะหน้าก็คือ <laughs> ท่าทางแม่มันคือคักนี่แหละ เราอยู่นำกระเทยมาแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะ เราก็เลยสอนคือนะพี่น้อง ใครตัวเราบ่เป็นกระเทย เราอยู่นำหมอลำแต่เกิดพุ่นเนาะบอสโจเนาะ <laughs> ให้ตัวบ่เป็นกระเทยกระเทยส่วนมากจะมีแต่กระเทยเด้อยู่นำมันอันนั้นหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ สอนก็สอนคือคักอุบาทอุปโลนะครับ น้องก็สิเปลี่ยนสคริปต์ละพี่น้องบ้านนี่ เฮาจังคอยติดตามเบิ่งเนาะ นะครับติดตามทุกฝีก้าวนะครับ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะฮะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจ สิบ่เฮ็ดให้มันซ้ำซาก เอาเพลงม่วนๆเอาเพลงดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งมันจังบ่ซ้ำซากเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศไปทุกคืนทุกวันนะครับ เอาบัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้พี่น้อง บ่อยแต่อีหล่าลงรถมาพี่น้องแฟนคลับแฟน FC พ่อพ่อแม่แม่ หุ่มถ่ายรูปหุ่มเอารางวัลให้คือเก่าพี่น้อง เนาะผู้อื่นก็คือบ่เป็นจังซี่ในวงแม่นบ่ บ่ว่าวงอื่นวงใดวงใดก็บ่เคยเห็นพี่น้องมี อีหล่าผู้เดียวนี่ล่ะ แปลกคักเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเขาว่าคนมีบุญมาเกิดพี่น้อง โอ้ยจันบุญเราหลายเบิ่ง FC พ่อพ่อแม่เพิ่นก็ฮักเพิ่นก็ศรัทธาเบิ่งเพิ่นเอาสิ่งเอาของจักว่าขนน้ำมาให้ยายหนึ่ง โอ้ยจักว่าเอาเงินเอาทองมาให้เนาะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้นเป็นจังซี่พี่น้อง เป็นวัฒนธรรมอุ๋งอิ๋งไปแล้วเด้อนะ <laughs> อันคนหลายก็ต่อแถวกันถ่ายรูปเด้อพี่น้องบัดเลี้ยงคิวกันถ่าย ผู้ลางคนบ่ได้ถ่ายก็เครียด <laughs> เครียดว่าต้องได้เสียเงินถ่ายเว้ยผัดว่าไปซะเด้โอ้จังผมลงคลิปก่อนน่ะเนาะบ่มีการเก็บเงินเด้อบ่อนค่าผ่านพระกตูเนาะ <laughs> น้องบ่นคนจังซั่นนะครับ นะพี่น้องบัดนี้สิพามาเบิ่งอันนี้บาดนี้ บ่อยจะลงรถมาถ่ายรูปถ่ายหยังแล้วแล้วก็พ่อนนท์ จักว่าพอกันใช้เอารางวัลมาให้พี่น้องเป็นเงินเท่าไหร่มาเบิ่งป๊าดสวรรค์ไหลพ่อใหญ่กันใช้นั่น 20,000 เอารถ พ่อนนท์ก็บ่แม่น 10,000 บ่คือ 5,000 นี่ล่ะพี่น้องเอามาเบิ่งพี่น้องเช่นครับ
ลองเลยเอา FC พลังเงียบฝากย่าเพลินมานะครับ FC พลังเงียบ นะครับ ขอบคุณ FC พลัง
ขอบคุณ FC พลังเงียบเด้อจ้า ของพ่อนุ่นหลัง
ให้ตอนได้ดีป่ะ
งานเข้า
งานเข้าแล้ว
อันหนึ่ง
หนึ่ง สอง
เอาใช่ว่าพันสองเดียวหรอ
สาม
สามหรอ
สี่ แปด เก้า 10
10,000นะ
เอา 11เปรียบเลย 12
20,000จากพี่นโม
ตบมือ
ขอบคุณพี่นโมเด้อจ้าที่โอนมาได้ให้หลานนะขอให้พี่นโมสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับ
พี่ออกพี่ออกพี่ออก พี่ออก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  เออ โอ้
เห็นแบบนี้แล้วก็ภูมิใจกับอีหล่าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเบิ่งเนี่ย จะเป็นเล่าบุญหลายเนาะพี่น้อง มีแต่คนเอามาให้เนาะเขาเจ้าฮักเขาเจ้าศรัทธาเขาเจ้าเอ็นดูนะฮะพี่ๆน้องๆคอย support อีหล่ามาตลอด นะครับเบิ่งพวงมาลัยเพิ่นอ่านต้านอยู่บัดนี้ <laughs> พี่นโมว่าซั่นเอาขอบคุณพี่นโม มากๆนะครับ นี่แหละครับแต่ละคืนอีหล่าก็สิได้มาลัยจังซี่ล่ะได้รางวัลน้ำใจจังซี่ล่ะพี่น้องบ่ขาดสายเด้ พ่อแม่ๆเพิ่นก็เอ็นดูเพิ่น support อีหล่าอยู่ตลอดนะฮะ ทุกวันทุกคืนเราก็จะเห็นประมาณนี้นะครับเป็นวัฒนธรรมของอุ๋งอิ๋งไปแล้ว นะครับ เอาเรื่องต่อมานี่ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งคุณแม่ผู้หนึ่งเนาะ คุณแม่ผู้นี้เพิ่นป่วยพี่น้องเพิ่นป่วยเป็นมะเร็งแหมโรคร้ายจ้อยแหม บัดนี้เพิ่นก็นอนอยู่บ้านเฮา ลาวก็นอนโซมอยู่ บัดนี้คลิปอีหล่าเด้งขึ้นมา ตาอีหล่ามาออดิชั่นกับพ่อโจกับแม่หน่อยเนาะ ตะกี้ นั่นล่ะพี่น้อง ลาวก็เบิ่งคลิปมาตลอดเลยบัดนี้ ให้ว่าลาวลืมว่าลาวป่วยไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้อาการมะเร็งลาวจักหายไปไส <laughs> ดีขึ้นนะ มะเร็งก็บ่กำเริบนะฮะ ลาวก็เบิ่งคลิปอีหล่ามาตลอด ลาวติดตามวงสาวน้อยหลายๆ ลาวรู้จักเบิดสู่คนพี่น้อง พ่อกรรชัย พ่อนนท์ รู้จักเบิด ไล่ไปไล่มาจักเบิดสู่คน ลาวมาเบิ่งตัวจริงมีแต่ผู้น้อยๆ ว่าซั่น บัดเบิ่งอยู่ในคลิปคือมีแต่ผู้ใหญ่แท้ว่าซั่น มาเบิ่งตัวจริงมีแต่ผู้น้อยๆ ว่าซั่น ลาวว่าจั่งซี้ เอา บัดนี้ลาวก็เอารางวัลมาให้อีหล่านำ จักอีหยังแน่เนาะ ฝากแม่ติ่งมาให้อีหล่าว่าซั่น กับเอาไปให้พ่อใหญ่กรรชัยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ความสุขทางใจ มันหาบ่ได้เลยครับ มันหาไม่ได้ เราต้องขวนขวายหาเองจั่งซี้ล่ะ คือแม่ผู้นี้ล่ะ เห็นบ่ ลาวก็มีความสุขเพลิดเพลินไปจั่งซี้ โรคภัยไข้เจ็บลาวก็ลดหายจางหายไปพี่น้อง เอาสิพามาเบิ่งคลิปพี่น้องจักหน้อยหนึ่ง เอาเชิญครับ
ติดตามน้องตั้งแต่มาสมัครหลังฮ้านไง มันเด้งขึ้นมา
มันเด้งขึ้นบ่จ้ะ
คือเราไม่สบายไง เราเป็นมะเร็ง เราผ่าตัดแล้วก็นอนอยู่ ก็ขอ
เป็นมะเร็งไสล่ะแม่
มดลูกค่ะ
โอ้
ก็ขอให้หายอะไรเงี้ยก็ดูน้องมาตลอด
จ้ะ ดูอีหล่ามาตลอด
ค่ะ
บัดนี้มันดีขึ้นบ่แม่ หรือว่าจั่งใด
ดีขึ้น แล้วก็ถูกโชคกับน้องหลายครั้ง แต่ว่ามันไม่มีโอกาสที่ว่า คือเล่นไม่เป็นอ่ะ อันนี้ให้พ่อกรรชัย แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ให้น้องอุ๋งอิ๋ง
จ้า
รอก็ถ้ามันฝน อธิษฐานอย่าให้ฝนตกเลยนะ ดีใจ ดีใจ
นี่แหละครับ แม่ผู้นี้เพิ่นก็อธิษฐานคาถาอุ๋งอิ๋งให้หายเจ็บหายป่วยเนาะ ลาวก็ดีขึ้นตัวอาการลาวพี่น้องบัดนี้ ลาวก็เบิ่งคลิปอีหล่ามาตลอดเนาะ ลาวมีโชคนำอีหล่านำเด้พี่น้อง ลาวถืกเลขนั่นล่ะ ถืกเลขนำอีหล่าหลายงวดอยู่ แต่ว่าลาวเล่นเฟซ ลาวส่งบ่เป็น ลาวอยากส่งเงินส่งหยังมาให้อีหล่า ลาวเฮ็ดบ่เป็นบัดนี้ ลาวเฮ็ดบ่เป็น ลาวก็เลยรอนี่ล่ะ รอว่าอีหล่ามาเล่นใกล้ๆ ก็จั่งสิเอารางวัลมาให้ คือจั่งมื้อนี้ล่ะพี่น้องนะครับ ลาวก็เอาน้ำเอาหยังมาให้ โอ้ หลายอย่างนะครับ จักอีหยังแน่เนาะ เอ้า ดีใจนำอีหล่าเนาะ โอ้ย มีแต่คนฮักคนศรัทธาคนเอ็นดูอีหล่าทั่วโลกทั่วประเทศ ดีแล้ว ดีแล้วนะครับ สู้ต่อไป คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เว้ายาวแล้วเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เดินทางไปไสให้ระมัดระวัง เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน ทำงานเจริญรุ่งเรืองเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแน่เด้อพี่น้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ